เอาแล้วตำรวจกู้โทรศัพท์มือถือพรได้หลักฐานที่สำคัญ เป็นเรื่องแล้วตำรวจกู้โทรศัพท์มือถือของพรได้หลักฐานสำคัญพบมีการปกปิดข้อมูลเดี๋ยวรู้แน่จะดำเนินคดีได้ไหม จากกรณีหนุ่มโรงงานนายธนาสันหรือใหม่ถูกนายกิติโชติพาพวกมาดักอุ้มขึ้นรถเก๋งไปอู่ซ่อมรถแล้วมัดมือมัดเท้ายิงทิ้งแล้วนำร่างมาทิ้งริมถนนมอเตอร์เวย์ก่อนถูกจับยกแก๊งขณะที่นางสาวพรภรรยาของนายธนาสันสุดท้ายยอมรับกับพ่อตัวเองว่านอกใจผัวเป็นกิ๊กกับช่างกิจนั้นความคืบหน้าล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เผยถึงการเรียกพรภรรยาของนายใหม่หนุ่มโรงงานมาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อเอาคำให้การมาประกอบหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิดรวมทั้งไปดูแชทข้อความระหว่างพรกับช่างกิจบ่งชี้ว่าทั้งสองคนมีการคบหากันจริงในบทสนทนาพรมีการตั้งคำถามกับช่างกิจใครคือคนร้ายในคดีนี้พฤติกรรมโหดเหี้ยมมากรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจช่างกิจก็ได้แชทตอบว่าเป็นกำลังใจให้เสมอพรต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปทำให้เห็นว่าพรไม่มีส่วนรู้เห็นการก่อเหตุโดยพรได้มอบโทรศัพท์มือถือให้ตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจทางตำรวจเผยว่าก็พบว่าพรมีการปกปิดข้อมูลบางส่วนตำรวจไปกู้ข้อมูลที่ถูกลบออกไปกู้ได้แล้วเดี๋ยวจะไปดูหากพบมีส่วนเกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีกับพรด้วยส่วนเรื่องคีย์การ์ดเข้าหมู่บ้านจะต้องดูว่าขโมยมาหรือเปล่าและตรวจสอบช่วงเวลาใช้คีย์การ์ดว่ามีส่วนสนับสนุนให้เกิดการฆ่ากันหรือไม่โดยในแชทบทสนทนาทั้งคู่ไม่มีการพูดถึงคีย์การ์ดแต่ตำรวจอยู่ระหว่างออกหมายเรียกแก๊งอุ้มฆ่าเพิ่มอีกส่วนพฤติการนายกิจแสดงออกชัดเจนว่ารักพรมากทำให้การกระทำต่างๆมีแรงจูงใจมาจากการตอบสนองของพรอย่างมากสำหรับประเด็นที่ตั้งสมมติฐานที่บอกว่าไม่ได้ใช้ให้ฆ่าโดยตรงแต่มีพฤติการเล็งเห็นผลให้ทำอะไรบางอย่างแล้วกิจไปก่อเหตุหรือเปล่าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน